สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ทักทายกันมา วันนี้ร้านรถไถสวยสูงเนินนะครับ ผมมีอะไรมานำเสนอคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดเลยมาถึงเมื่อเช้าคันหนึ่ง L5018 นะครับ L5018 MU49 New Holland นะครับ สวยๆรอเนื้อคู่อยู่นะครับ ลองมาดูกัน รถปี65 66นะครับ รถเป็นรถค่อนข้างใหม่นะครับ ใหม่ใหม่ๆเนี้ยเราต้องมาดูนะครับ ของมือสองเราอย่าไป <coughs> หลงเชื่ออะไรง่าย ๆ นะครับ สมัยนี้วันก่อนก็โดนหลอกไปคนนะครับ มาเล่าให้ฟังที่ร้าน หลอกกินมัดจำไป 5,000นะครับ จะมาดูรถต้องให้มัดจำก่อนมันไม่ใช่นะครับ รถเนี่ยไม่ต้องไปมัดจำไปดูเลยนะครับ ของซื้อของขายอย่าไป จะบ้าหรือเปล่าให้ จะไปดูรถในมัดจำก่อนไม่ใช่แล้วนะครับ ตั้งข้อสงสัยก่อนเลย นี่ดูใบมีดนะครับ รถคัดสภาพนะครับ ไม่มีรื้อไม่มีซ่อมขาย L5018 SP นะครับ L5018 SP ไอ้พวกเนี้ยเขาใช้เครื่องยนต์ 2004 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิมพ์นิยม คนจะใช้กันเยอะ 2,400 กว่าซีซีนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ ตัวนี้เป็นรถชาวต่างชาตินะครับ ชาวต่างชาติไม่ใช้นะครับ ส่วนใหญ่เขากลับประเทศเขาก็ไม่ค่อยใช้แล้วนะครับทำงาน ชั่วโมงทำงานน้อยๆนะครับ300-400 500 ชั่วโมงอย่าไปสนใจมากดูสภาพเอานะครับ ชั่วโมงที่นี่เป็นชั่วโมงแท้ไม่ได้ปรับไม่ได้แต่งนะครับ บอกอย่างนี้ ดูสภาพของมือสองนะครับ มันไม่เหมือนของป้ายแดง ของป้ายแดงมันฟิกราคาตายตัว ของมือสองเนี่ย จะถูกจะแพงมันอยู่ที่สภาพนะครับ สภาพสวยก็แพง รถปีเดียวกันในสภาพไม่เหมือนกันแน่นอน รถคันหนึ่งอาจจะปีเดียวกันนะครับ อาจจะราคาหนึ่งอีกคันหนึ่งอาจจะราคาหนึ่งเราต้องเวทดูว่า เราจะซื้อไปซ่อมหรือซื้อไปใช้ยาวๆนะครับ ต้องถามใจตัวเองดู คนเห็นแก่ของถูกนี่หัวทิ่มมาเยอะแล้วนะครับ หัวทิ่มปวดหัวมาเยอะแล้ว ซื้อรถนานๆซื้อทีนะครับ หาสภาพดีๆไปใช้นะครับ ดีไม่ดีต้องไปดูเอานะครับ ของซื้อของขายนะครับ อย่าไปเชื่อใคร วิดีโออะไรเหลือเต็มนะครับ เต็มเต็มอยู่ รถเราไม่ได้ซื้อปีละ 2-3 รอบนะครับ เราซื้อปีละรอบ เราไม่ได้ซื้อปีละรอบโทษที ชีวิตหนึ่งอาจจะซื้อได้ครั้งหนึ่ง ลองดูเอานะครับ ยางเขาเนี่ยครับ ตัว50แรงเนี่ยยางเขาจะมีอยู่2ค่ายติดรถมีดันลอปกับโอตานินะครับ อันนี้ทั้งคู่เลย ใครชอบดันลอปหรือโอตานิก็ลองมาดู ดอกยางบานๆพอๆกันนะครับ แต่คันนี้ไม่มีหางลากนะครับแต่คันนู้นมี ที่มีมาไงผมขายอย่างนั้นนะครับ เรียนแบบนี้ ไม่ได้ถอดไม่ได้อะไรออก ของมือสองนะครับ บางที ถามหาเวลาเราไปซื้อเนี่ย ถามหาเขาเขาบอก หาไม่เห็นมั่งอะไรมั่งมั่วไปหมดเราก็ นิดๆหน่อยๆนะครับ1,000 กว่าบาทหางลากอย่าไปสนใจมันคุยถูกคอเดี๋ยวหาให้ ดูเนื้อตัวกันนะครับ500,000คันนี้เท่าไหร่ดี 559,000 บาทก็แล้วกันนะครับแพงกว่าคันหลังนี่หน่อยเพราะคันนี้มีหางลากสภาพพอๆกัน แพงกว่ากัน 3-4 พันนะครับ 559,000 บาท มีท่อมีอะไรมาพร้อมเลยนะครับให้ดูทีละคัน รถมีทะเบียนทุกคันนะครับรถที่ร้านเน้นถูกต้องตามกฎหมาย คันนี้เป็นรถชาวต่างชาตินะครับเขากลับประเทศไปเขาไม่ได้ใช้ คันนี้ 550,000นะครับ 555,000 บาท สภาพพอๆกันนะครับสนใจก็ลองมาดู ด้วยตานะครับ เดี๋ยวจะมีรถใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับท่านใดหากี่แรงอยู่ก็โทรมาสอบมาถามกันได้ถ้าชอบรถเดิมๆนะครับ ขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ FC ชาวต่างชาตินะครับออกไปหากินต่างแดนกัน มีอิสราเอลนะครับมีอิสราเอลนี่ทักทายมากลับประเทศจะแวะมาดูกับมา พูดมาคุยกันได้นะครับอิสราเอลเกาหลีไต้หวัน FC อยู่ทางสุรินทร์ก็เยอะนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ นครพนมนะครับ ทักทายมาไว้รอกัน อยู่ต่างบ้านก็ มีเวลาก็นอนดูรีวิวเล่นๆกันไปนะครับพอให้นึกถึง บ้านถึงเมืองเรา ที่ไหนก็ไม่อบอุ่นเท่าบ้านเมืองเรานะครับแต่ว่า เราต้องไปทำมาหากินนะครับเราก็ต้องทนนิดนึงความสุขมันรออยู่ข้างหน้า ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับต้องอดทนนิดนึงสมัยก่อนผมก็ทำงานอยู่ต่าง แต่ผมไม่ได้ไปต่างประเทศนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนมา ตลอดเลยตั้งแต่เรียนจบ นะครับจบเครื่องกลมาก็ไปหาทำงานเพิ่งได้มาอยู่บ้านสัก 2-3 ปีนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อวานผมเอาไปดันดินทั้งวันเลย ขับดีมากนะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบแรงฉุดลากสูง ยางหลังใหญ่นะครับ เครื่องแน่นๆเลย เอาไปทดสอบมา1วันเต็มๆไปเกตสาขาไปเกตที่นะครับ ไปเกตที่ของตัวเองของส่วนตัว อยากให้ลอง อยากให้มาลองกันนะครับ ท่านใด ประเภทแบบคนรุ่นใหม่ใจถึงลองมาลองดู สมัยนี้นะครับ อะไรมันทั่วถึงกันหมด อย่าไปยึดติดนะครับ อยู่ที่เราชอบ เอาที่เราชอบเลย เงินเราก็จะซื้อได้นะครับ เอาที่มันชอบคุ้มค่า รถสภาพพวกนี้มันไม่ได้ซ่อมทุกเดือนหรอกนะครับ เหมือนรถเก๋งรถปิกอัพเราซื้อรถสภาพดีๆไปเนี่ย 2-3 ปีเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากถ่ายของเหลวนะครับ เหมือนกันรถไถก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า เพิ่งซื้อรถใหม่ๆไปนึกถึงแล้วตอนซ่อมตอนอะไร สมัยนี้ไม่เหมือน 40-50 ปีก่อนนะครับ อย่าไปคิดมาก ทันสมัยแล้วอ่ะผมเรียนประมาณนี้พูดคุยกันตลกสนุกสนานไปนะครับ เดี๋ยว40แรงเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวทยอยเข้ามานะครับท่านใดหาอยู่กับ 0817170443 นะครับรถไถสวยสูงเนิน ปรึกษาหารือกันได้นะครับไม่ซื้อไม่ขายไม่เป็นไร แลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับ รถสภาพดีๆนะครับผมจะรับตีเทิร์นนะครับรถต้องเอามาซ่อมเอามาอะไรถึงจะถูกแค่ไหนผมก็ไม่เอานะครับเรียนอย่างนี้ ถ้าสภาพดีๆเนี่ยปรึกษาผมมาได้ 081717 นะครับ 0443 รถไถสวยสูงเนินนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอบพระคุณครับ